ป๊าบ โดนครับ ปลานิลปลานิล มันลอยไม่กลัวเลย ขาดไหม ไม่ขาด ไม่ใหญ่เท่าไหร่รุ่น เนี่ย
เบ็ด เออในสายดีนะ
โอ้ตัวดีด้วยครึ่งโลโอ้ยรวมโล
โอ้ยเกือบโล
รวมโลเลย
อ่า
เอาเรื่อง
เกือบโล ยังเพิ่งมายังไม่ได้นี่เลยขึ้นปืนมาคุย
โอ้โห ไปซะแล้ว ฝั่งนั้นดีกว่าเหรอ โอเคโอเคมีสะพานมาข้างหน้า รู้เรื่อง อ่ะแล้วฝั่งล็อกไม่ดีเหรอ ฝั่งล็อกของไม่ดีเหรอ ตรงไหน ตัวดีปะ เหรอโอเคโอเครู้เรื่อง เดี๋ยวลองเลาะๆดู โอ้ตัวดี เจ๋ว ไม่แล้วคลองครับ คนก็มาทอดแห่หาปลากันบานเลยครับ ทั้งเบ็ดทั้งแห่ทั้งปืน คือคลื้นเลยครับ มันไม่ไหวแล้ว มันกวนเท่าไหร่รอบแล้ว นี่ตายซะ โอ้โห ไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ก็ได้อยู่ เอาเถอะ อาการมันจะไม่ไหวแล้ว อ้าวแจ็คปลานิลหมดแล้วไง ฮะ
เฝ้าแล้วร้อน
ไม่เฝ้าแล้วร้อน
พอแล้ว
แล้วยังมีอยู่ไหม
นี่ ไปนั่งจ้องจ้องไปตามช่องแอบตรงที่มันโค้
เหรอ ไล่ตัวดิ จะกลับแล้วไง
ต้องมาเลาะดูทางนี้เลยเดี๋ยวก็เลยจะกลับเข้าบ้านแล้ว
โอ้ เอาเรื่องนี่ว่าช้อนเชิญด้วย ลองนั้นแหละหรือว่าไง
ล็อกนั้นแหละ
เหรอ
ตรงนั้นที่เดียวเลย
โอ้เจ๋วอ่ะ โดนแล้ว มาลองอยู่อย่างนี้ได้ยังไง ตอนแรกก็คิดว่าปลานิลร้อง ไม่ใช่ปลานิล อุ้ยจะได้ตัวหรือเปล่าเท่านั้นแหละ เนื้อขาดแล้วมั้ง กึดไปแล้ว อึ๊บ ไม่ขาดเว้ย ไม่ขาด โอ้ยเป็นโล เป็นโลเลยครับ มันจะใช้ปลาช้อนเลยอ่ะ
เราจะเอาลำดับก่อนใช่ไหม
โอ้เฮ้ยมันดอกฟัดฟาดเลยว่ะ มันดอกฟัดฟาดเลยโดดป่ะไม่รู้ เฮ้ยโดดด้วยอี
เชี่ยดูให้ดี ดูติดดีวะ
เดี๋ยวน่าจะแค่ล้มๆโหลหรือว่าไงดู
โอ้แต่นอนยาวเลย
คิดว่าดอกฟาด ลอยป้อเลย
เออ
ชิบหายแล้ว
ก็กูว่าแล้วมันใช่แน่เลย
เ
เฮียเคี้ยวอยู่อย่างนี้วะ
ดี๋ยว
ติดดีป่ะดูก่อน
ไม่รู้
ก่อนดึงอะมึงดูก่อนติดดีป่ะ
จึกคึกคึกไอ้เหี้ยแล้วกิ้งมาทางนั้นเลย
เฮ้ยเดี๋ยวกูดึงจริงให้ ดึงได้ป่ะวะ
ลองดูดิเก้
ไอ้เชี่ยมันไม่คาดหรอวะ
โอ้โหไม่ขาดกระยากเลยดิ
คาดว่าเชี่ยว
เดี๋ยวไปต้องลองดูดิ
โอ้โหเชี่ยมึงเรียกไปวะ
จับไว้ก่อนนะ ต้องให้ลำบากตลอดเลย
โอ้โหแล้วกูยิงไปเนี่ยกูจะติดหรือเปล่าไม่รู้
จึ๊ก ดอกอย่างเงี้ยวะไม่มีเอ้า
ไม่มี อ่ะ
เดี๋ยวเชื่อดึกสายฮะ
ทำให้โดนจบเลยนะ ไอ้เหี้ย
น่าจะโดนนะ
ตึกป่ะ
ตึกอยู่นะ
เออโดนนะ
กระตุกจะหลุดป่าวะ อุ้ยเอาเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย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 
เอ้ยหลุดแล้วไม่ต้อง
ไอ้เหี้ยเฮ้ยกลางหลัง
ว่าแล้วยี่มันตั้มท้อง เกือบหลุดเลยโชคดีจัด โชคดีจัด ไม่มีใครเสียดอก
กูว่าแล้วใช่แน่เลยนอนพ่อเออ
ลอยนิ่งเลยอ่ะชื่อยิงไปมันน้ำบานเจ้ากะชื่อดอกฟ้าปะวะ
วันนี้ถ้าว่างต้องหัวเราะ
ครับจะเดินทางกลับบ้านเดี๋ยวไป ส่งพวกงานที่บ้านครับวันนี้ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่พอมีให้ชมครับ สวัสดีครับผมเชื่อยิงปลาเมืองสุพรรณนะครับวันนี้กลับถึงบ้านแล้วโอ้โหวันนี้ไปทำงานมาครึ่งวันครับหลังจากเลิกงานก็ประมาณช่วงบ่ายๆครับออกไปหาปลากันโอ้โหหายากเหลือเกินแต่ก็ต้องพยายามหา นิดๆหน่อยๆก็ยังดีครับมาให้พี่ๆนาๆได้รับชมกัน ไปเดี๋ยว EP หน้าจะไป บุกที่ไหนครับฝากพี่ๆนาๆติดตามรับชมกันด้วยนะครับ แค่นี้ผมลาไปก่อนครับ